จริงๆ จุดเด่นของยาง Bridgestone นะครับก็คือเป็นเทคโนโลยีการผลิตชั้นสูงนะครับแล้วก็ทำให้ยางเนี่ยมีสมรรถนะที่ดีนะครับตั้งแต่เริ่มใช้ถึงแม้ว่าระยะเวลาจะผ่านไปนะครับหลายพันหลายหมื่นกิโลหรือว่าเป็นปีนะครับคุณภาพของยาง Bridgestone ก็ยังคงคุณภาพที่มีสมรรถนะสูงนะครับอันนี้คือจุดแข็งของยาง Bridgestone นะครับส่วนในการกลับเข้ามาทำตลาดในครั้งนี้นะครับก็ภายใต้ชื่อของบริษัท Testmax Motorsport นะครับแล้วก็มีความต้องการแล้วก็จริงใจนะครับที่จะนำผลิตภัณฑ์ที่ดีมาให้ผู้บริโภคได้ใช้นะครับเพราะว่ารถจักรยานยนต์ที่ใช้อยู่เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีความแรงแค่ไหนก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิดปราศจากยางที่คุณภาพดีนะครับก็คงไม่สามารถส่งแรงม้าถึงพื้นได้นะครับหรือว่าไม่มีการยึดเกาะที่ดีนะครับก็ในใน step แรกนะครับใน phase แรกของการทำตลาดเราเนี่ยก็มีความต้องการที่จะให้ผู้บริโภคนะครับได้ทดลองยาง Bridgestone นะครับได้มากที่สุดก็คงได้เห็นกิจกรรมดีๆของ Bridgestone จากนี้ไปนะครับแล้วก็การที่ได้ test ยางในสนามช้าง International Circuit นะครับก็มีให้เห็นแน่นอนนะครับ
Segment ที่เราเอามาจำหน่ายครับเป็นยังไงบ้าง
สำหรับยางที่เอาเข้ามาจำหน่ายนะครับจริงๆเราเอาเข้ามาในทุกกลุ่มนะครับไล่ไปเลยตั้งแต่ยางสนามยางสปอร์ตนะครับยาง touring ยาง adventure ไปจนถึงยางสกูตเตอร์แล้วก็ยางวิบากนะครับเรียกว่าการเอากลับเข้ามาทำตลาดในครั้งนี้เนี่ยมีครอบคลุมรถทุกรุ่นทุกประเภทแน่นอนนะครับผมนี่เรามี dealer อยู่ประมาณ สี่สิบห้า แห่งนะครับทั่วประเทศไทยแล้วก็ นโยบายของบริษัทก็คงจะพยายามขยาย dealer ให้ครบในทุกจังหวัดนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยในหนึ่งจังหวัดควรจะเห็น Bridgestone หนึ่งที่นะครับก็ใครที่สนใจแล้วก็มีความต้องการที่จะเป็นตัวแทนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ Bridgestone Moto Thailand นะครับผมเรื่องราคาจำหน่ายนะครับจากจากเดิมเนี่ยยาง Bridgestone เนี่ยอาจจะมีราคาที่ค่อนข้างสวิงนะครับสูงบ้างต่ำบ้างแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเรามีความต้องการอย่างที่เรียนนะครับว่าอยากให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ใช้ยางคุณภาพระดับพรีเมียมนะครับในราคาที่จับต้องได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มี การทำราคาลงมาค่อนข้างพอสมควรนะครับก็เป็นราคาที่แฟนๆได้เห็นแล้วเนี่ยก็ตื่นเต้นแน่นอนนะครับ